กิจกรรมรอบรั้วคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง คณบดีคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา พร้อมด้วยอาจารย์ บุคลากร และนิสิตจำนวน แปดร้อย คน ร่วมพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้นิสิตได้แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อครู อาจารย์ และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามสืบไป เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา จัดบรรยายทางวิชาการด้านการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยมีผู้เชี่ยวชาญการทำวิจัยเชิงทดลอง ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เป็นวิทยากร บรรยายในหัวข้อ Sport Science Research ให้แก่อาจารย์ บุคลากร และนิสิตของคณะ และบุคลากรจากชมรมวิ่งจังหวัดพัทลุง ได้สร้างความเข้าใจในประโยชน์ของการวิจัย และเกิดความมุ่งมั่นที่จะทำวิจัยต่อไปในอนาคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา คณบดีพร้อมด้วยอาจารย์ บุคลากร และนิสิต ร่วมใจถวายพวงมาลา หน้าพระบรมรูปจำลอง สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการวิชาการของคณะ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดทำมกสามถึงหก และกระบวนการการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ของนิสิต ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์อมรวรรณ วีรธรรมโม และรองศาสตราจารย์สุเทพ สันติวรานนท์ จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เป็นวิทยากรร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจารย์ดอกเตอร์วัลภาเชยบัวแก้วคชภักดี คณบดีคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปุญญพัฒน์ชัยมี อาจารย์ดอกเตอร์วิทยาเหมพันธ์ อาจารย์ชำนาญจินศรี และอาจารย์นิดานุ้ยเด่น ร่วมต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จุไลมานจานิ ดอกเตอร์อับดุลราฮิมอร์ and ดอกเตอร์คุณวัน Faculty of Sport Science and Coaching มาเลเซีย ณ สนามบินจังหวัดกระบี่ จากนั้นก็ร่วมเจรจาความร่วมมือสามฝ่าย กับสถาบันพลศึกษา วิทยาเขตกระบี่ จังหวัดกระบี่ จากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะผู้บริหารคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา และคณะผู้บริหารของ Faculty of Sport Science and Coaching มาเลเซีย เดินทางไปเจรจาความร่วมมือสามฝ่าย กับผู้บริหารโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช และภาคบ่ายได้เดินทางต่อมาที่คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา เพื่อเจรจาความร่วมมือสองฝ่าย ระหว่างคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา กับ Faculty of Sport Science and Coaching มาเลเซีย ณ ห้องราชาวดี สอง คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง โดยมีนายสวัสดิ์ กฤตรัตนันท์ กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นุกูล อินทรสังขา โดยมีเนื้อหาการเจรจาความร่วมมือหลัก ห้า เรื่อง ประกอบด้วย หนึ่ง การทำวิจัยร่วมกัน สอง การแลกเปลี่ยนอาจารย์และนิสิต สาม การสนับสนุนซึ่งกันและกันในการพัฒนางานวิจัย สี่ การถ่ายโอนความรู้ ห้า กิจกรรมทางวัฒนธรรม ซึ่งได้มีการลงนามความร่วมมืออย่างเป็นทางการต่อไป
และเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณบดีคณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา พร้อมด้วยบุคลากรของคณะ ก็ร่วมงานเกษียณอายุราชการจิตคารวะมุทิตาจิต ผู้มีคุณูปการ วิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชียร แก้วบุญส่ง ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน ซึ่งใกล้หมดวาระในการดำรงตำแหน่ง และอาจารย์ไพฑูรย์ ศิริรักษ์ พนักงานมหาวิทยาลัย ซึ่งเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด